คุณแม่ด้วยนะครับ อันยองมาแล้วมาแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้รับของครับของน้อง นุ่งกนกพันธ์แอดมินคนเก่งคนโก้ของเราส่งมาให้นะครับเนี่ยของที่สั่งมาจากไทยเรามาดูกันว่า มาเบิ่งกันว่าของที่เขาสั่งมา ที่สั่งมามันมีอะไรบ้างที่น้องเขาส่งมาให้มันมีอะไรบ้างนะครับเด้อสั่งมาจากไทยผมได้ สั่งมาจากไทยเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับจะขออนุญาตแกะ แป๊บนึงครับขออนุญาตแกะแป๊บนึง ครับ มาลุ้นกันว่า อะไรมันจะอยู่ข้างในนี้ โอเคแกะเรียบร้อยแทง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 อ้าว ปลาเส้นกับของไอ้ <laughs> ปลาเส้นครับปลาเส้น ไปเอาลักของผัวมาที่เดียวนี่นะ โมแมนวิกนะครับไม่ใช่วิกขนมจีนขนมจีนอบแห้ง ขนมจีนอบแห้งเรามาครับสองสี สิ่งที่เราต้องการเอา <laughs> ก็เนี่ย อันนี้คืออุปกรณ์ทำงานหากินนะอุปกรณ์ทำมาหากิน มีคอนเทนต์ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นแนวทางบางตา นี่สิ่งที่เราต้องการคือ โอ้ย เครื่องเทศ ผมว่าได้สร้างเราต้องมาแต่เอามีหอดบวย <laughs> บวยด้วยเอ้า มีขนุนอบแห้งด้วย ตรงไหนเนี่ยอย่างที่เขาขาดไม่ได้ครับวันนั้นบ่นว่าไม่มีผักแพรว เราก็เก็บผักแพรวมาให้ใส่จ้อยจุ้งด้วย นี่ผักแพรว ผักแพรวครับโอ้ ของมาเลยครับผักแพรวผักหอมป้อมนี่ของสอบเลย กับผักกาดกวางตุ้งผักกาดดอกครับผักกาดดอก กินกับปนลวกใส่หนึ่งผัก แม่ค้ารถเข็น ผักเยอะแยะเลยน้องก็ส่งมาครับน้องก็ปลูกเนี่ยผักชี ผักชีหมดไปแล้วครับผักชีลาวก็น้องมาให้พอดี โอ้ยหอมกินมก มกจะขึ้นจะแซ่บวะ ผักชีลาวแล้วอย่างที่ขาดไม่ได้คือ ผักบุ้งก็มีครับผมแต่ผักชีลาวนี่ ตอนเย็นเราไม่รู้ว่าจะ มีเมนูอะไรแต่น่าจะหมกแล้ววันนี้น่าจะหมกเพราะวันนี้เป็นวันหยุด นี่เรามาดูกันว่า สิ่งของที่เรา รอนักรอหนาเราจะสร้างคอนเทนต์เนี่ยเราจะได้ไหมนี่แผ่นนั้นทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร นี่ไง นี่ไง นะ ทุกคนอาจจะสงสัย โอ้ย เอ๊ะได้แล้ว นี่คือแนวสร้างคอนเทนต์ครับ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูว่ามันเป็นอะไรได้มากี่สี ได้มาสองสีครับได้มาสองสี สีฟ้ากับสีแซมพู นี่แหละครับ อันไหนที่คิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์ได้ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเล่นๆนะครับ ซื้อมาเล่นๆนะครับ เราซื้อมาสร้างคอนเทนต์ เราซื้อมาสร้างคอนเทนต์ <laughs> เสียงเรา เอ๊ะเรามาลุ้นกัน มาเบิ่งกันว่า ใส่ได้ไหม มันก็สิใส่ได้ มันจะมาขวานกันด้วยผี <laughs> มันจะมาขวานด้วยผีเวิร์ด <laughs> โอเคครับมาลุ้นกัน ขอบคุณน้องนงครับ ขอบคุณน้องนงขอบคุณแม่น้องนงด้วยครับ อันนี้คือคุณแม่น้องนงซื้อมาฝากนะครับเรื่องเป็น FC <laughs> คุณแม่น้องนงด้วยขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วย เหมาซื้อมาให้ลูกเขยลูกสาวแบงค์มาให้หัวหน้าเขย <laughs> ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต่อไป เราจะใส่แบบไหน เราจะสร้างคอนเทนต์จากอุปกรณ์ที่เรามีนะเราจะสามารถที่จะประดิษฐ์คอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ออกมาแนวไหนแบบใด เราจะสร้างได้ตั้งไหนมันจะดีเหมือนที่ คนอื่นเขาทำหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับเรื่องมันอยู่ที่คนชอบและไม่ชอบนะครับเรื่อง คนชอบมันอาจจะดูดี คนไม่ชอบมันอาจจะ ไม่น่าดู อันนี้ก็ไม่ว่ากันอยู่ที่คนชอบในแต่ละคนนะครับเรื่องมันคอนเทนต์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ความสามารถของคนไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำลงไปมีคนชอบมากน้อยขนาดไหน แต่ที่แน่ๆคือ ผมทำแล้วผมมีความสุขแค่นั้นเอง อันยอ